สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถกวาดถนนนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถกวาดถนนของยี่ห้อ ZAOH นะครับเป็น ZAOH 6150 นะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถไม้กวาดที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะก็คือในส่วนของรูปทรง body ของเขาเนี่ยจะมีความโค้งมนตัดเหลี่ยมนะครับลูกค้าครับทำให้ตัวรถเนี่ยดู modern ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยรูปทรงเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับผมอารมณ์คล้ายกล่องนะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่จะมีความโค้งนะฮะเป็นแบบอารมณ์คล้ายหัวจรวดอย่างเงี้ยนะครับก็จะบ่งบอกถึงความเป็นรุ่นใหม่ของเขานั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับสเปคตัวไม้กวาดนะฮะด้านหน้าเนี่ยที่เป็นสเปคไม้กวาดหน้าคู่นะครับลูกค้าครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่เคยใช้รถไม้กวาดแบบนี้นะหลักการทำงานของเขาเนี่ยก็คือว่าเจ้าตัวไม้กวาดคู่หน้าของเขาเนี่ยนะฮะลูกค้าครับจะทำหน้าที่นะครับกวาดเศษขยะหรือกวาดพวกเศษฝุ่นด้านหน้าของตัวรถเนี่ยนะฮะกวาดเข้าไปนะฮะเข้าไปในส่วนของตรงกลางของตัวรถนะครับแล้วก็ตรงกลางของตัวรถเนี่ยแกนกลางของเขาเนี่ยนะฮะจะมีไม้กวาดอีกตัวหนึ่งนะครับลูกค้าครับเป็นไม้กวาดยาวนะฮะทำหน้าที่กวาดขยะนะครับในส่วนของเทเจ้าตัวไม้กวาดด้านหน้าเนี่ยกวาดเข้าไปเนี่ยนะฮะกวาดขยะนะครับที่เข้าไปตรงกลางตัวรถเนี่ยขึ้นไปเก็บตรงกระบะของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของกระบะของเขาเนี่ยก็คือด้านหน้าตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็กระบะของเขาเนี่ยสามารถยกขึ้นลงนะครับเพื่อทำการเทขยะทิ้งได้นั่นเองนะครับหลักการทำงานก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวพอเราดูสภาพรอบคันเสร็จนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะฮะตัวกระบะด้านหน้าเนี่ยให้ลูกค้าได้เห็นตัวไม้กวาดตัวกลางนะครับแล้วก็ให้เห็นภายในระบบการทำงานคร่าวๆของเขากันอีกทีนึงครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันกันก่อนนะฮะนี่นะครับเปิดมาด้านนี้ก็เจอเครื่องยนต์นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์3สูบนะและก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาตัวนี้จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์KUBOTA D722 นะครับเครื่องKUBOTAนะแน่นอนพอเป็นเครื่องยนต์KUBOTAแบบนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรถญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าพวกรถญี่ปุ่นพวกนี้เนี่ยส่วนมากนะฮะเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะฮะพวกนี้เนี่ยจะใช้งานเหมือนกับพวกรถแมคโครเล็กรถตักเล็กอะไรพวกนี้นะฮะก็ทำให้พวกอะไรนะฮะกองเกิ้งพวกอะไหล่เครื่องยนต์เนี่ยสามารถหาได้ง่ายนะครับแล้วก็ทีมช่าง service เนี่ยก็จะหาได้ง่ายที่สำคัญราคาย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับเป็นเครื่อง3สูบเครื่องKUBOTAนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะฮะตรงบริเวณนี้นะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะฮะทั้งเครื่องทั้งปั๊มของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนออกมาเลยนะครับตัวนี้นะครับแห้งดีหมดนะนี่นะครับสีฟ้าติดดำแบบนี้เลยนะครับเท่มากๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะในส่วนของคอนโซลนะฮะด้านหน้านะฮะปุ่มการควบคุมเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับนี่ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากระบะขึ้นนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพนะฮะภายในของเจ้าตัวนี้กันนะครับไปนี่นะฮะพอเปิดฝาออกมานะฮะหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะลูกค้าครับอันนี้พอดีตะกี้เปิดฝาออกมาแล้วพวกเศษขยะเก่ามันหล่นลงมานะครับก็ต้องขออภัยไปด้วยนะแล้วก็ตัวไม้กวาดตรงกลางของเขานะฮะก็จะทำหน้าที่ประมาณนี้เลยนะครับก็คือทำหน้าที่กวาดพวกขยะที่ด้านหน้าของเขาเนี่ยนะฮะปัดเข้าไปด้านล่างเนี่ยนะครับปัดขึ้นมานะฮะเก็บขึ้นมาบนกระบะของเขานั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ไม้กวาดด้านบนนะฮะด้านหน้าของเขาเนี่ยที่ผมพูดนะฮะด้านหน้าคู่ของเขาเนี่ยแล้วก็ตัวตรงกลางของเขาเนี่ยสามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ ก็เลยตอนนี้เนี่ยก็คือที่เห็นไม่ติดพื้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับผมปรับระดับให้มันอยู่เหนือพื้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมปรับระดับให้ถึงพื้นเนี่ยฝุ่นมันจะฟุ้งกระจายหนักกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะมีฝุ่นฟุ้งนิดหน่อยนะเพราะว่าดินมันดูนนะครับนี่นะฮะสภาพการทำงานก็จะประมาณนี้ไม้กวาดด้านหน้าปัดลงไปด้านล่างแล้วก็ไม้กวาดด้านล่างปัดขึ้นเก็บกระบะนะครับนี่นะฮะแล้วก็พวกภายในนะฮะซีลกระบอกสายไฮดรอลิกพวกนี้เนี่ยก็มาแห้งดีหมดนะครับนี่นะฮะ มาแห้งดีหมดนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับของเจ้าตัวรถไม้กวาด ZAOH 6150 คันนี้นะแล้วก็พวกระบบการใช้งานของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึงด้วยนะและก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ 200,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับเครื่องมือทุ่นแรงนะครับเอาไปใช้งานในโกดังสินค้านะฮะโรงงานที่พื้นที่ค่อนข้างกว้างเนี่ยการใช้งานคนเรากว่าเลยนะครับบางทีมันอาจจะทำได้ช้าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้นทุนของเราจะสูงขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ก็สามารถช่วยงานท่านได้นะครับและเกิดท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับตัวรถไม้กวาดนะครับ ZAOH 6150 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ